สวัสดีครับ ปี้น้องจาวเจียงใหม่ เมืองบ้านเฮา วันนี้มาส้าจิ๊นนะครับนี่ จิ๊นงามๆ เหมาะ ส้าจิ๊นนะครับ ซื้อมา 200 บาทนะครับ ของกิ๋นบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวขอล้างยอคะน้าก่อนนะครับ ซักผ้าด้วยครับ เครื่องมันสั่น นี่ครับ จิ๊นงามๆ เลย มียอ มีคะน้า ผักก็มีจะไคร้ ผักไผ่หอมด่วนนะครับ แล้วก็ผักกับมันนะครับ เดี๋ยวจะส้าแบบเจียงใหม่นะครับ ปี้น้อง ส้าแบบเจียงใหม่บ้านเฮาเนี่ย นี่ผมจะบ่ลวกแล้วนะครับ จะใส่อย่างเงี้ยนะครับ ฝากตวยนะครับผม ปี้น้อง กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์หื้อตวยเน่อ ครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมทำการซอยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยละ พร้อมยำนะครับ ยำแล้วก็กิ๋นเลยนะครับ ตี้ซอยมีก็มีหอมแดง หอมแดง แล้วก็ไอ้หอมป้อม ผักชี ผักไผ่หอมด่วน แล้วก็จะไคร้นะครับ ตี้ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจะทำการยำใส่ดงใส่ดีนะครับเนาะ ดีนี่ผมจะราดลงไปเลยนะครับ ดีขมๆ ส่วนเพี้ยเดี๋ยวผมจะรอมันเย็นก่อนครับ ตอนนี้มันยังบ่เย็นเตื้อนะครับผม นี่ครับ เพี้ยต้มนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังบ่เย็นแต๊เตื้อ ถ้ามันยังบ่เย็น เฮาไปใส่อัน จิ๊น จิ๊นมันจะสุกหื้อก่อนนะครับ ยังจะเยียะหื้อบ่ลำ รอหื้อมันแห้ง หื้อมันหายฮ้อนก่อน เพราะว่าเพี้ยนี่เฮาต้องต้มนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ เวลาเฮากิ๋นเข้าไปนะครับ มันบ่มีพยงพยาธินะครับเนาะ อู้ซื่อๆ เนี่ยครับ คนมักดิบต้องต้มก่อนนะครับ กำนี้ก็ลงมือยำครับพี่น้อง ใส่พริก เฮ้ย พริกนี่หอมกว่านี่ หอม หอม พริกนี่หอมครับ ใส่พริกให้หน่อยหนึ่ง ถ้าใส่น้อยมันจะแปะนะครับเนาะ ใส่น้อยหนึ่ง ใส่ผงชูรส ผงนัว พอละ ใส่นักได้ มัดดีๆ ก่อน ส้าจิ๊นเมืองเจียงใหม่เฮานะครับ เดี๋ยวเกลือเนาะ ใส่เกลือก่อน เกลือนี่ฟั่งใส่นักเลยนะครับ เดี๋ยวเก็ม นี่เพี้ยนะครับ เพี้ย ผมจะบ่ใส่เลือดนะครับ ผมลืมซอยอันนี้ปี้น้องเหย <laughs> สุมาลาโต้ษนะครับ ซอยก่อนเนาะ ลืมซอย 30 กีบนะครับ ลืมแต๊ลืมว่า ผมจะบ่มีน้ำยาแก้เจ็บหลังเจ็บแอวนะครับ เพราะว่าผมเลิกกิ๋นแล้วนะครับ ผมเลิกเด็ดขาดเลยนะครับ เฮาบ่จ๋ำเป๋นต้องมียาฆ่าเจื๊อนะครับ กิ๋นได้นะครับ เพราะว่าเฮากิ๋นบ่อยนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมีโรคตี้ตวยมานักนะครับ น้ำยงน้ำยา แต่ของผมนี่มันกิ๋น มันบ่เหมือนเปิ้นครับ ผมกิ๋นแล้วผมกิ๋นนักนะครับ กิ๋นนักแล้วก็หยุดบ่ปอนะครับ มันบ่ฮู้จักอิ่ม เฮาอู้กั๋นเอี้ยครับ ถ้าเฮากิ๋นน้ำยงน้ำยาเลย ผมก็จะกิ๋นกับข้าวกับส้าก็ปอละ ฝากช่องลุงวาพาแดกพาเที่ยวด้วยนะครับผม จิ้มพอก่อน ขมๆ นะมะ เยี่ยมโหดี อร่อย นี่ครับ ส้าเหมาะ ส้าเวียงเจียงใหม่ ส่วนถ้วยนี้ผมจะไล่ใส่เลือดนะครับ ใส่เลือด หมูจะลำก่อนนะครับ ใส่หมดเลย หม่อง ซกเล็ก ซกเล็กครับปี้น้องเหย นี่ อันนี้ของกิ๋นของผม ยักษ์มาก็ยังกั๋วนะครับ คนนี้นะ พี่น้องเหย สูตรนี้ลำก่อเนาะ ใส่พริกหน่อย เผื่อหน่อย พริก ใส่เกลือหน่อย ก็ลำละ ใส่เกลือหน่อยนึ่ง เอา เก็ม ใส่นักจะเก็มครับ ผมมากิ๋นเก็มนั้น โอเคนะครับ โอ้ กล้องมันวีด โคตร ถ้าว่ามันนะ สุดยอดเลยครับ